เรื่องของการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นข่าวใหญ่ค่ะกับกรณีของกลางที่พบในโกดังในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งในช่วงแรกมีการรายงานว่าสิ่งที่เป็นของกลางเนี่ยคือยาเคตามีนนั่นเองนะคะแต่ว่าในช่วงหลังระบุไว้ว่าไม่ใช่ยาเสพติดไม่ใช่เคตามีนแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะมีการสลับสับเปลี่ยนของกลางหรือไม่เพราะฉะนั้นทางป.ป.ส.ก็เลยจำเป็นต้องเชิญตัวแทนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิสูจน์มาตรการในการเก็บรักษาของกลางซึ่งนายวิชัย ไชยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือป.ป.ส.ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่นำผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปร่วมกันตรวจสอบการจัดเก็บของกลางที่จับกุมได้จากโกดังในจังหวัดฉะเชิงเทราที่เบื้องต้นเชื่อว่าเป็นเคตามีนน้ำหนัก 11.5 ตันโดยนำไปเก็บไว้ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 1 หมู่ 3 ตำบลคูบางหลวง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ก็ยืนยันพื้นที่จัดเก็บมีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา มีขั้นตอนเข้มงวดกว่าจะเข้าถึงของกลาง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าไม่มีการสลับสับเปลี่ยนของกลางแน่นอนค่ะ แต่ว่าการตรวจสอบในเบื้องต้นด้วยชุดทดสอบในวันที่เข้าจับกุมเนี่ยผลที่ได้ปรากฏว่าเป็นสีม่วงเจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบก็คาดว่าเป็นสารเคตามีน แต่ว่าหลังจากที่ตรวจกันภายในห้องแลบพบว่าสารดังกล่าวไม่ใช่เคตามีนนะคะ เป็นสารไตรโซเดียมฟอสเฟตที่เขาใช้กันในอุตสาหกรรมอาหารและยา ประกอบกับหลักฐานที่จับกุมสารเคตามีนที่ประเทศไต้หวัน มีการสืบสวนพบว่ามาจากโกดังสินค้าในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นอกจากนี้ทางป.ป.ส.ก็ยืนยันว่าเราไม่เคยพบว่าสารไตรโซเดียมฟอสเฟตเมื่อตรวจด้วยชุดทดสอบแล้วจะออกสีม่วงเหมือนกับการตรวจสารเคตามีน โดยในบันทึกจับกลุ่มเนี่ยระบุว่าเป็นวัตถุต้องสงสัยคล้ายเคตามีนทั้งหมด เรายังไม่ยืนยันตามประสบการณ์ที่ทำงาน เมื่อตรวจสอบด้วยชุดตรวจสอบแล้วขึ้นสีม่วง ก็เลยเชื่อไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะคลี่คลายความสงสัย เลยได้เชิญหลายหน่วยงานมาร่วมกันตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์หลักฐานของป.ป.ส.สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC และเจ้าหน้าที่จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งทาง UNODC ก็จะเอาตัวอย่างไปตรวจสอบภายในแลบของเขาด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของนายเจเรมี ดักลาส ผู้แทนของ UNODC ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิก ก็ยืนยันค่ะว่ายินดีที่จะสนับสนุนทางฝ่ายไทย ด้วยการนำเอาตัวอย่างไปตรวจพิสูจน์ภายในแลบของ UN จะได้เป็นการยืนยันนะคะว่าสารที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดเป็นสารเคตามีนหรือว่าเป็นสารอื่น ทางชุดตรวจพิสูจน์สารเสพติดที่เจ้าหน้าที่ใช้นั้นเป็นเพียงแค่ชุดตรวจพิสูจน์ในภาคสนาม เป็นผลเบื้องต้นในการใช้ยืนยันว่าเป็นสารอะไร จากนั้นต้องเอากลับไปพิสูจน์ภายในแลบเพื่อตรวจอีกครั้ง ยอมรับเหมือนกันนะคะว่าไม่เคยเจอกับกรณีเช่นนี้ที่นำเอาเคตามีนอำพรางมากับโซเดียมฟอสเฟต ทั้งนี้ในต่างประเทศเคยพบเหตุการณ์แบบนี้ที่ชุดทดสอบในเบื้องต้น ตรวจพบว่าเป็นสารเสพติดแต่ว่าสุดท้าย พอไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการแล้วปรากฏว่าผลออกมาไม่ใช่ยาเสพติดค่ะ